สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พัดนำสินค้าตัวนี้มานำเสนอค่ะ เป็นตัว สลีปปิ้งมาส์ก นะคะ ครีมมาส์กหน้า สูตรบลูเบอรี่ค่ะ ตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นนะคะ คุมมัน หนึ่งกล่องมีปริมาณ ยี่สิบ ซองนะคะ กลิ่นหอมมันอ่อนสูตรบลูเบอรี่ค่ะ เดี๋ยวพัดจะแกะให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะให้ใช้ในสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปนะคะ จะช่วยให้ผิวหน้าแข็งแรงเนียนนุ่ม ลดสิว ฝ้า กระรอยดำ ทำให้หน้าใสขึ้นค่ะ ด้านในนะคะตรงนี้จะมีทั้งหมด ยี่สิบ ซองค่ะ จะใช้เวลา หลังล้างหน้าเสร็จนะคะ ก่อนนอน เราก็จะทาตัวนี้นะคะ ให้รอบบริเวณใบหน้าค่ะ เว้นช่วงรอบดวงตาและริมฝีปากนะคะ ไม่ต้องล้างออกค่ะเพื่อนๆ ใช้งานง่าย ใส่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ เวลาเราทาจะได้สดชื่นค่ะ สนใจสินค้าตัวนี้พัดจะมีปักตะกร้าไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะเพื่อนๆ น่าใช้มากๆเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ใช้ทาก่อนนอนนะคะ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งขึ้นไปค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ใบหน้าเราแข็งแรงนะคะ ขาวใส ลดสิวฝ้ากระรอยดำเลยค่ะเพื่อนๆ ฝากด้วยนะคะ ถูกใจคลิปนี้ยังไงกดถูกใจ คอมเมนต์ บันทึก กดแชร์ และกดรีโพสต์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพัชจะนำสินค้าดีๆมารีวิวใหม่ค่ะ วันนี้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ